รู้กันไหมครับว่าอาหารบางชนิดเนี่ยช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ได้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวลีโอมาเล่าให้ฟังครับ อย่างแรกก็คือปลาที่มีไขมันสูงครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาแซลมอน ปลาซาดีนอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เนี่ยจะมีโอเมก้า สาม ครับ ซึ่งช่วยลดอาการอักเสบในร่างกายรวมถึงลดอาการคัดจมูกหรือโรคภูมิแพ้ด้วยนะครับ สอง ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงครับ จะเป็นผลไม้พวกตระกูลเบอร์รี่ ส้ม กีวี หรือพริกหวาน ฝรั่ง เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยจะไปช่วยลดฮิสตามีน ซึ่งเป็นสารที่กระตุ้นให้เกิดอาการภูมิแพ้นั่นเอง สาม กระเทียมครับ เพราะว่ากระเทียมเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน สี่ ขิงครับ ช่วยลดอาการอักเสบในลำคอและเหมาะมากๆกับคนที่แพ้อากาศ ห้า โยเกิร์ตที่มีโปรไบโอติกครับ เพราะว่าโปรไบโอติกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่ช่วยปรับสมดุลการทำงานในลำไส้ ทำให้ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานั่นเองครับ ถ้าชอบคลิปดีๆจาก Rio แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Rio ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ